โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่คนนี้ชื่ออะไรนะ เนี่ย
ผมชื่อเคิร์ดครับ
พี่ชื่อเธอเหรอ
ใช่ครับเคิร์ด
ฮะ
อันเหรอครับหมอฉีดยาหน่อยครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับพี่เคิร์ด
เดี๋ยวมาลูกเกล
โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ
อย่าดื้อนะ
เดี๋ยวมานะลูก
หนูอย่าดื้อนะ
หนูไม่
เดี๋ยวมานะครับลูกปลา
นี่หนูอยู่กับคนแก่นี่ก่อนนี่ เขามาเช็คอินโรงพยาบาลบ่อยมากเลยคนเนี้ยหนูหวัดดีเขาเร็ว
สวัสดีค่ะฉีดยาเหรอคะได้ค่ะ
เรียกว่าลุงนะหนู
ฮัลโหลครับพี่เคิร์ด
ครับว่าไง
พี่เคิร์ดยังต้องการหมออีกหรือเปล่า
ต้องการหมอตอนเช้า
โอเคไหมคะ
เป็นไหม
ไม่ตอบแปลว่าไม่โอเคสิได้อีกใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวค่อยมาคุยเดี๋ยวพี่เปลี่ยนชุดก่อน
ได้ครับได้ครับ
เกลลูกเขาถ่ายเงินลูก
เอ้าทำไมทำงี้
ไอ้เหี้ยลูกมึงฉีดยากูแม่ง
อะไร
กูหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ คือพี่ไม่ยอมตอบว่าโอเคไงหนูก็เลยฉีดเพิ่มไหน โอเคยังเนี่ย
เข้ามาใกล้กู
โอเคยัง มาเดี๋ยวฉีดให้
เขาเป็นคนดุมากเลยนะเขาไม่ชอบเด็กอ่ะ
เอาฉีดให้เพิ่ม
มิเกลลูกเขาไม่ชอบเด็กลูกหนูทำให้เขาชอบเด็กเร็ว
ค่ะ
ปกติเขากินเด็ก
พี่หนีไปไหนนี่ พี่
เจอตังมาไอ้เหี้ย
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อภูมิครับ
ฮะ
ภูมิ
ภูมิเหรอคะ
ใช่ครับ
อายุเท่าไหร่คะ อายุเท่าไหร่พี่ภูน ไม่ตอบล่ะ
อะไรนะ
อายุ หนูจะได้เรียกถูก16เหรอ
16ใช่
ไอภูมิ
ว่าไง
หนูอย่าเรียกชื่อนี้บ่อยอะลูก
ทำไมเหรอคะ
ไม่ดี
พี่ชื่อภูมิทรงเอ
ภูมิทรงเดย์อุ้ยเขาฉีดยาหรือเปล่าพี่ฉีดยาไหมคะ อ๋อฉีดใช่ไหม
บน103ครับ
หนูฉีดยาให้นะคะ ขอบคุณค่ะ เรียบร้อยค่ะ
267ล้านลาครับ
ขออนุญาตออกเวรนะครับ
แล้วว่าแต่เราชื่ออะไรเนี่ย
อะไรครับเดี๋ยวผมต้องรันให้ครับ
หนูเหรอ
อืม
หนูชื่อมิเดลค่ะ
โหดอีกแล้ว
ชื่ออะไรฮะ
มิเดล
มันแก้ว
มิเดล
เขาเวรยังเนี่ย
หนูเล่าแล้ว
อะไรนะ
หนูเล่าเวแล้ว
เข้า
หนูเล่าแล้วค่ะ
เข้าเวรหรือยัง
เล่าแล้ว เรียบร้อย
คือเข้าเวรเรียบร้อย
ใช่ค่ะ
สรุปชื่อนะ
ชื่อมิเดลค่ะ
ชื่อมันแก้วแล้วกัน
หนูชื่อมิเดลมังเดลไหนนี่
ฉีดยาให้หน่อย
เองอ่ะเองเป็นมันแก้วแล้วกันโอเคไหม
แมวมิเดลไม่ได้หรอคะ
มันแก้วอะดีแล้ว
มีให้สัก100,000ให้เรียกเลยมันเดลอ่ะ มีไหมล่ะ
แสนหนึ่งหนูยังบิดหนูอยู่เลยลูกเอ้ยหนูยังบิดพี่อยู่เลย
ฮะ
แสนหนึ่งอ่ะ
หัวแดงแล้วกัน โอเคไหมมันแก้ว
ไม่บิดเมื่อวานมันเน่า ใครๆพูดเน่าไม่ได้
โอเค
แล้ว
เดี๋ยวพี่มาหนูเอางี้หนูอยู่กับไอ้แก่นี่ไปก่อนนะเดี๋ยวพี่มา
ได้ฮะทำไมเป็นไอ้แก่เขา16เองอะไรนะ
เองกินอะไรอยู่เนี่ย
ไม่ได้กินอ๋อที่ป่าละช็อกโกแลตนะ
ฮะ
ช็อกโกแลต
อร่อยไหม
อร่อย อร่อยค่ะ
กินได้เยอะ
ใช่
ฮะ
มีตังค์เท่าไหร่แล้ว
กินได้เยอะกินได้เยอะ
มีตังค์เท่าไหร่แล้ว
พี่ชื่ออะไรนะโดโด
ชื่อภูมิครับภูมิ
พี่ภูมิเหรอ
ใช่
ใช่เปล่าดูมันหน่อย ไหน มาดูดิอ๋อไม่หนีไปไหนล่ะ เอามา มาดูโอ้เอาบัตรมา ขอดูก่อน เร็ว
เฮ้ย
หนูจะดูมาดูก่อน
ดูอะไรจะดูอะไร
ดูบัตร
ดูทำไม
หนูจะดูว่าชื่อภูมิหรือเปล่า ไหนขอดูหน่อย
ดูอะไรจะดูอะไร
ดูบัตรพี่ไงพี่ชื่อภูมิเปล่า
เอาสาระเลยไหม
ไหน ตรวจบัตรประชาชน วาโคดพี่ชื่อวาทศ
อะไรนะ
วากอก
เอ้ย อะไรนะ
พี่ชื่อวาโตส
ถูก
แล้วแม่พี่บอกชื่อภูมิทำไม อินซาเน่
อะไรนะ
อีซาเน่
เอออิซาแน่
อีซาเน่
ถูก
หนูอ่านออกด้วย
อ่านผิด
เอ้ามันอ่านว่าอะไร
อ่านใหม่สิ อ่านใหม่อ่านใหม่
ไม่ได้เหรอ ถูกแล้วนะ
32 ครับ
วาโตส อิซาเน่
อีกทีหนึ่ง
อิซาเน่
อ่านถูกให้100,000เลย
อิซาเน่ อินเซน เอามา100,000
ไม่มีแปะไว้ก่อน
เอามา100,000เมื่อกี้พูดแล้วมา
แปะโป้ง
ไม่มีแปะ
แปะไว้ก่อน
ไม่เอามา
เจอกัน
ไม่เอาอ่านถูกแล้วเดี๋ยวอ่านถูกเดี๋ยวก็ต้องได้ พี่ห้ามบิด
ไอ้บีดก็บอกว่าแปะไว้ก่อน
มาเลยเอามา
เดี๋ยวไปกดเงินก่อนแล้วกันโอเค
มา ไม่เอากดในโรงพยาบาลมี ในโรงพยาบาลมีที่กดตังค์
เดียวครับ
ไม่ได้โดดก โดดกโดดกไปเลยเป็นตัวเลยมา
จำรหัสบัตรไม่ได้
โดดก เนอะ
ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวพาไปกดเงินไปขึ้นมาขึ้นมา
เป็นหมอมันดื้นได้เหรอ อ๋อ ตังเดียว
เอาไหมเนี่ยเงินเนี่ยเอาไหมเนี่ยไม่ขึ้นรถเนี่ย
63มา63
เอาไหมเนี่ยเงินเนี่ยขึ้นรถมา
เอาไม่ขึ้นมันขึ้นไม่ได้ดิ
ไปไหนลูก
ไม่เขาบิดตังค่ะ
บิดตังค่าอะไร
มันเราสามารถดิ้นรถประชาชนได้ไหมคะ
เอาไหมเนี่ยเงินเนี่ยจะพาไปกดเงินเนี่ย
เนี่ยเขาจะมาเป็นโดหนึ่ง
เอาพาไปกดเงินหน่อยเร็ว
ไหน
เดี๋ยวลูกอย่าวิ่งกลางถนนเดี๋ยวรถชน
โอ้เขาไม่ยอมให้ตังค์อ่ะ
เอาเร็วขึ้นมาเร็วเร็วมันเจ้า
อ้า
เร็ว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 
เอามา
เอาไหมเนี่ยเงินเนี่ยเอาไหมเนี่ยเงินเนี่ย
หนูจะดาวพี่เขา
เกลลูกเดี๋ยวช่วยเร็วเกลเร็วเร็วเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวช่วยไปเร็ว
ยิงเลยยิง สวยอย่างนั้นแหละ โอ้
954มิเกลครับ
เอาชิบหายแล้วเคสมา เคสมา โอเคค่ะ
มาลูกเดี๋ยวพาไปมานี่มา